<laughs> อันนี้คือหน้าหมาที่เช็ดตัวเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้ขนมค่ะ แม่บอกว่ากินอะไรเยอะแยะกินมากไปแล้ว หมาก็เลยมานอนอยู่อย่างนี้ค่ะ กินมากไปแล้วรู้ตัวไหม พาเพลินกินเยอะไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่หมอแต้มก็ให้ลดน้ำหนักอีก ฮะ รู้ตัวเปล่า ฮะ <laughs> อ่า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 เป็นข้อตกลงที่เราทำกันไว้ตั้งแต่เด็กๆ อ่าโอเค ลุกมา ลุกมา เร็วเร็วเร็วลุกมาเอาขนมสิ เอาปะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนใจนะ ไหนนมอยู่ไหน เอาเร็วแม่ให้ เออ แหม มันเป็นข้อสนธิสัญญาที่ทำกันไว้ตั้งแต่พาเพลินเด็กๆ ไม่ให้ได้ไง อ่ะ สวัสดีสวยๆก่อน น่ารักน่ารัก เออ อ่ะ มา อ่ะ ไปชิ้นเดียวจบนะคะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็ถ่ายตลอดเวลา อ่ะ ไปนอนได้ นอนกลางวันได้นะ โอเค เชิญ คือนาฬิกาปลุก ให้รู้ว่าได้เวลาแล้ว ได้เวลาจะห้าโมงแล้ว นาฬิกาปลุกตอน จะเที่ยงคืน แม่ต้องนอนได้แล้ว นาฬิกาปลุกตอนเช้า ตอนแปดโมงครึ่ง แม่ต้องตื่นได้แล้ว และนาฬิกาปลุกตอนสี่โมงสี่สิบแปดนาที แม่เขาหิวข้าวเย็นแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอ้ย อ่ะไปไปไป โอ้ย ใครจะไปไม่พาไปไหว โอ้โอ้ยไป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  หนูเอาอะไรลงไป เอาลูกบอลลงไปเหรอ อ่ะไปไปเดินไปเดินไป โอ้ยโอ้ย หนูหิว หนูหิว แม่ปิดแอปแป๊บหนึ่งลูก อ่ะไปไปหนูหิวแล้ว หนูหิวข้าวเย็นแล้ว อ่ะไปค่ะ ไปค่ะ หนูหิวข้าวเย็นแล้วค่ะ อ่ะไปค่ะ อ่ะป้าอยู่ไหม อ่ะลูกกินข้าวค่ะป้า อ่ะไปค่ะ ฝากด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย
แข่งกันมา
พ่อ ฮะ
แข่งกันมา
พ่อเป็นม้าทั้งวันเลย อ่ะแล้วเสื้ออะไร เอาเสื้ออะไร
ยังไม่เช็ดตัวจะใส่เสื้ออะไรล่ะ
อ่ะยังยังเลยไปอยู่ที่พื้นข้างล่างให้แม่เช็ดตัวก่อน ให้แม่เช็ดตัวก่อน
โอ้
เปิดเปิดแอร์ให้ลูกค่ะป้า มันอบอ้าวเลยเนี้ย อ่ะไปเลย ไปอยู่ตั้งตรงนั้นน่ะ แล้วคุกไปเลย
ลงมาลงมาตรงนี้
ไปหาตรงโน้น ไปหน้าพัดลม
ลงมาตรงนี้นอนตรงนี้นอนตรงนี้